สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รังสรรค์ทองทานะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่แยกนครราชสีมานะครับหรือชาวโคราชเรียก แยกนี้ในชื่อเล่นว่าแยกบิ๊กซี นะครับ สิ่งที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูในวันนี้นะครับก็คือระบบสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะนะครับที่ติดตั้งควบคุมสัญญาณไฟจราจรที่แยกนี้แหละครับ โดยปกติแล้วนะครับทั่วๆไปในเมืองไทยเราเนี่ยการควบคุมสัญญาณไฟจราจรกระทำได้โดยระบบตั้งเวลา นะครับก็คือเขาจะเปิดไฟเขียวนานเท่าที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับ จะเป็น 50 วินาที 60 วินาที นะครับหรือว่า 2 นาทีอะไรก็แล้วแต่ปริมาณรถนะครับซึ่ง มันก็ไม่ได้สอดคล้องกันกับปริมาณรถจริงๆณเวลานั้น นะครับ แต่ที่แยกนครราชสีมาแห่งนี้นะครับ เราได้ทำการติดตั้งตัวตรวจจับนะครับที่เรียกว่า Loop Detector นะครับเป็นวงกลมนะครับ เราเซาะถนนเป็นร่องนะครับแล้วก็วางสายไฟลงไปนะครับ ทำในเวลากลางคืนจะได้ไม่รบกวนผู้สัญจรไปมานะครับ แล้วก็ปิดทับร่องนี้ไว้ด้วย วัสดุนะครับทำถนนซึ่งก็ทำให้ไม่รบกวนนะครับเวลาใช้พื้นที่ผิวถนนนะครับ การทำงานของเขาก็คือว่าเขาจะตรวจวัดปริมาณรถที่เข้ามาในแต่ละทิศทาง นะครับ เมื่อรู้ว่าในทิศไหนรถเยอะ นะครับเยอะขนาดไหน เขาก็จะเปิดระยะเวลาไฟเขียวนะครับ ให้นานให้เหมาะสม นะครับเข้ากับปริมาณรถในทิศทางนั้นๆนะครับ เวลา 5 วินาที 10 วินาทีของการควบคุมสัญญาณไฟจราจรเนี่ยมันมีความหมาย นะครับนานไปก็ไม่ดีอีกฝั่งหนึ่งก็รออยู่ นะครับน้อยไปก็ไม่ดี นะครับฝั่งตัวเองก็จะวิ่งไม่หมดนะครับก็จะเกิดการติดสะสม นะครับ การเปิดที่เหมาะสมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในแต่ละรอบแต่ละช่วงเวลา 24 ชั่วโมง นะครับระบบสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะแห่งนี้ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ นี่เป็นอีกแยกหนึ่งนะครับที่เราได้ทำการติดตั้งระบบสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะนะครับ ขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมายืนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมานะครับหรือชาวโคราชอาจจะเรียก แยกนี้ในชื่อเล่นว่าแยกโลตัสนะครับแยกโลตัสและแยกโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ที่แยกนี้เป็นอีกแยกหนึ่งที่เราติดตั้งระบบสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะแต่เป็นระบบประสานสัญญาณไฟครับ ระหว่างแยกนี้ที่ผมยืนอยู่นี้กับอีกแยกหนึ่งนะครับถัดไปประมาณ300 เมตรนะครับ ตรงนั้นเราเรียกว่าแยก KS นะครับ ซึ่งตรงนั้น พอได้ไฟเขียวจากที่นู่นนะครับรถที่วิ่งจากแยกนู้นมานะครับวิ่งด้วยความเร็วประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับมาถึงแยกนี้ นะครับก็จะได้ไฟเขียวพอดี นะครับหลักการง่ายๆนะครับ เสมือนว่า รถไม่ต้องติดไฟแดงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เวลาอย่างที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ10 วินาที 5 วินาทีบนท้องถนนมีความหมาย นะครับเพราะรถมันไม่ได้1คันนะครับ10 คัน100 คัน 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ ปีหนึ่ง365 วันนะครับคูณเข้าไปเป็นปริมาณเชื้อเพลิงที่เสียไปมหาศาลนะครับเวลาที่พี่น้องประชาชนต้องมาติดอยู่อย่าง ไร้จุดหมายนะครับ บนท้องถนนถ้าเราสามารถทำให้หายไปได้ นะครับด้วยวิธีประสานสัญญาณไฟนะครับ เราไม่ได้เปิดไฟเขียวให้นานกว่าปกติเพียงแต่ว่าเราใช้เวลาไฟเขียวเนี่ยให้มันสอดคล้องกัน นะครับรถที่วิ่งจากแยกนู้นมานะครับในแต่ละรอบเนี่ยจากแยกนู้นมาถึงแยกนี้ไฟเขียวไม่ใช่น้อยๆนะครับ แต่ว่าเวลาไฟเขียวเขาสัมพันธ์กันนะครับ พอหมดระยะเวลาไฟเขียว นะครับพอเริ่มเป็นไฟแดงก็จะเหลือรถค้างแยกอยู่ในแต่ละรอบนี้ไม่เท่าไหร่ นะครับอาจจะเป็นว่าขับช้าไป หรือว่าเพิ่งออกมาจากกลางทาง นะครับด้วยเหตุผลอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับไม่มากเท่าไหร่นะครับในแต่ละรอบ แต่ในขณะที่หนึ่งรอบไฟเขียวเนี่ยนะครับมีรถวิ่งผ่านหลังผมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับมหาศาล แต่เหลือตกค้างนิดเดียวครับ หนึ่งไฟแดงอย่างที่เห็นครับผม ท้ายนี้กับผมก็ขอขอบคุณนะครับ หน่วยงานต่างๆ ที่ให้ความอนุเคราะห์กับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ เริ่มตั้งแต่พี่ที่สภ.เมืองนครราชสีมานะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการติดตั้งตัวตรวจจับนะครับช่วยให้ข้อมูลนะครับการตรวจวัดปริมาณการจราจรให้ข้อมูลการทำงาน นะครับ สำนักงานนโยบายและแผนกระทรวงพลังงานนะครับเจ้าภาพในการให้ทุนในการวิจัยแห่งนี้นะครับ ที่แขวงการทาง ที่2นะครับนครราชสีมากรมทางหลวงนะครับ ช่วยอนุเคราะห์พื้นที่นะครับให้เราทำการติดตั้งระบบสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะทั้ง3แห่งนี้ นะครับและที่ขาดไม่ได้ครับผม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเจ้านายผมนะครับที่ได้อนุญาตให้ผมมาทำงานวิจัยที่นี่ขอบคุณครับ